สวัสดีค่ะ ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องครัวในบ้านนะคะ ก็เป็นเมนูการทำอาหารง่ายๆทำทานเองที่บ้านนะคะ แล้วก็เมนูวันนี้นะคะ เราก็จะได้พบกับผัดคะน้าปลากระป๋องนะคะ แต่ว่าใส่ใบกะเพราด้วยนะคะ คือปกติคะน้าปลากระป๋องก็ว่าอร่อยอยู่แล้วนะ ผัดกะเพราอร่อยไหมคะ ก็อร่อยอยู่แล้ว แต่ทีนี้ค่ะ มันจะอร่อยแบบจริงจังมากๆนะคะ เมื่อ2เมนูนี้มารวมอยู่ในจานเดียวกันนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะทำง่ายขนาดไหนและรสชาติจริงจังขนาดไหนค่ะ มาค่ะ เริ่มต้นที่หั่นคะน้ากันก่อนเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ก็คือเอาตรงนี้มันออก มันแข็งไปนะคะ เอาเฉพาะอ่อนๆเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ คะน้านะคะ อันนี้กินคนเดียวนะคะ ก็1กรัมเล็กๆนะคะ แล้วก็หั่นพริกนะคะ3เม็ดพอนะคะ อุ้ย <laughs> แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบเผ็ดก็นะ ใส่ไปเยอะหน่อย อันนี้เราก็หั่นเฉียงนะคะ หั่นเฉียงแบบนี้นะคะ หั่นไว้นะคะ มี3เม็ดนี่ก็เยอะนะนี่ โอเค เนี่ยค่ะ เราก็จะได้พริก ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็กระเทียมนะคะ เรา นะคะ ก็ สับกระเทียมให้ละเอียดนะคะ เราก็จะได้กระเทียม สับละเอียดเรียบร้อยอุ้ย นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แค่นี้แหละ แล้วก็นี่ค่ะที่เราจะใส่ไปในเมนูนะคะ ก็เป็นใบกะเพรานะคะ ที่เด็ดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนผสมหลักอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นปลากระป๋องนะคะ ก็กินคนเดียวเนาะ ใช้กระป๋องเดียวก็พอนะคะ แล้วก็จะมีซอสหอยนางรมนะคะ เป็นตัวนี้จะเป็น oyster sauce เนาะ ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็เป็น soy sauce นะคะ ก็พวกซอสแม็กกี้ ซอสฝาเขียวทั่วไปนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปผัดกระเทียมนิดนึงนะคะ พี่แก้วไม่ชอบใส่เยอะเนาะน้ำมัน ถ้าสังเกตคือเมนูของพี่แก้วนี่คือจะไม่ ค่อยใส่น้ำมันเยอะ แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เมนูอาหารไทยอะส่วนมากจะมีใส่น้ำตาลเนาะ เราสามารถใส่ปรุงรสได้ตามที่เราชอบแอบใส่กระเทียมลงไปเลย ผัดให้เหลืองนะคะ ให้หอมเลยนะคะ นี่เหลืองแล้วนะคะ แล้วก็หอมแล้วได้ที่แล้ว เราก็ใส่ คะน้าค่ะลงไป เพิ่มไฟร้อนนิดนึงนะคะ พอคะน้าเราสลดนะคะ เราก็ใส่ปลากระป๋องค่ะ นี่แกะเลยนะคะ ใส่ไปทั้งน้ำเลยนะคะ เอาไฟออกนะคะ ไม่ยอมแพ้ค่ะ <laughs> ออกแล้วนะคะ ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องนะคะ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากัน คือเราจะมีน้ำของปลากระป๋องอยู่แล้วนะคะเราก็ใส่น้ำลงไป เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ เราก็ปรุงรสโดยนี่ค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ก็เทไปค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แค่นี้พอนะคะ ตามด้วยนี่ค่ะ ซอส เขาเรียกอะไรอะซอสถั่วเหลือง ใส่ไปประมาณครึ่งนึงนะคะ ครึ่งช้อนแค่นี้พอ แล้วก็เพิ่มไฟ ผัด ให้เข้ากันนะคะ สุดท้ายเลย ยังไม่สุดท้าย นี่แล้วก็ตามด้วยพริกที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็ใบกะเพราค่ะ ผัดให้เข้ากันให้ใบกะเพราสลดนะคะ สูตรนี้แม่ทำให้กินนะคะ อร่อยมาก คือผัดคะน้าปลากระป๋องมันก็อร่อยอยู่แล้วนะ เราก็รู้สึกว่าทำมันก็อร่อยอยู่แล้ว แต่ทีนี้เป็นคนที่ชอบกินผัดกะเพราตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แม่ก็เลยแบบโอ้โหนี่เลย ผัดปลากระป๋องใส่คะน้าแต่ก็ใส่ใบกะเพราให้ด้วยจ้า ก็เลยกลายเป็น <coughs> ที่มาของเมนูนี้นะคะ ว่าทำไมถึงเป็น คะน้าปลากระป๋องแล้วก็ใส่ใบกะเพราด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยนะคะ โอ้ย นี่เลยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้นี่ค่ะ โอ้โหคะน้าปลากระป๋องนะคะ ใส่ใบกะเพราด้วยนะคะ ก็เป็นสูตรพิเศษของยายคำเลยนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันเมนูหน้าค่ะ